ติงกาก้าครับคุยกันไหนแล้ว คุยกันไหนแล้ว มองอะไรลูก คุยกันหน่อยนะ กาก้าครับน้าน้องมาขายขนมหน่อย กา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  อับอับอับ
เมื่อวานพี่เอาขนมไปอยู่ไหนวะอดกิน
กากากา กูกูกู เอ้ยคุยกันหน่อยแล้วคุยกันหน่อยแล้ว
เงินน่ะ
บรู
ขอบคุณค่ะ
แตงแตงแตง ทำไมมองนานุชอย่างนั้นล่ะจ๊บทำไมน้องนั้น
ทำไมลงมาไม่เอากระเป๋าตังค์กับพี่เฟื่องลงมา
อุ้ยอุ้ยอู้
ทีหลังลงมาเอาเป๋าตังค์ลงมาด้วยนะ
ถ่ายวิดีโออยู่ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
คนมองคุณลุงอยู่ จ้องแต่เมื่อกี้
ถ่ายวิดีโอ จุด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 ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยไม่ยิ้มเลย กากะ ไอ้ยิ้มเร็วๆกับตาเยอะๆ
แบบคิดดื้อ
อ๋ออย่าดึงผมนะนุชเจ็บ